ยืมเข้ามา
สวยขนาดนี้ขับมอเตอร์ไซค์
แล้วใส่หมวกอะไรมา
หมวกกันน็อกเขา
แล้ว
มีอะไรที่ของสัตว์เกาหลี
แล้วเราใส่หมวกกันน็อกกับหมวกแดง
น่ารัก
ไม่มีใบขับขี่
ไม่หมวกแดงก็ใส่
แล้วก็ไปเรียนแนวเมื่อกี้ไง
เดี๋ยวเอาเป็นรถไปคืนเขา แล้วก็ฟุกก็ไปเดินซื้อของนิดหน่อย
จะมีอะไรดีกว่า billionaire
ไม่แล้วเขาก็ไว้ใจเนาะ
billionaire เมื่อกี้
ไม่
ดีเชียว
ดีเหรอ
มันก็ถ้าจะปฏิเสธก็ปฏิเสธ
ไม่ก็บอกว่าเฮ้ยทิปโก้ใกล้ๆแป๊บเดียว
ดูภาพ
แคปเลย แคปเลยแคปเลย
แล้วขับแข่งเลยสิ
ดูว่าเชียร์มวย
วิ่งขวา ฟุกคิดว่ามันใกล้ๆไง
นะมันมืดอ่ะ
รู้แต่
แต่ความจริงมันก็ไกลอยู่ หน้าก็
แสงมันประหลาดประหลาด
ตั้งเลยอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
สรุปไปไม่ไปอ่ะปุ๋ม
ไม่ไปแล้วค่ะ
ไปไหน
เพราะว่าพี่ว่าบอกว่าให้เก็บเงินซื้อเลน
เหรอ
เกาหลีอะเหรอ
ไม่ได้ดึง ไม่ได้ดึงจริง
ฟิวเวอร์
หน้านี่เอาจริง
ชนพี่แนนเลยเอา
มันอยู่จะ
จะไปเห็นไหมเห็นไหม
เอามุกไปไหนอ่ะ
เอามุกหาย
ไม่ร้องแสงเลยดิเอาหายเลย
มีใครต้องกลับกับมุกใช่ไหม
หน้าแบบ
กินเค้กนะ
หน้าแบบ